สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ หลังบ้านจะนำภาพนะคะ บรรยากาศที่เราได้ไปจังหวัดศรีสะเกษกันนะคะ เอฟ ซี คือตอน คือตอนที่ไปนะคะ เราเดินทางไปด้วยกัน แต่ทีนี้พอไปอยู่วันสองวัน หลังบ้าน มีภารกิจนะคะ ที่ต้องปฏิบัติต่อที่กรุงเทพนะคะ ก็ต้องเดินทางกลับมาก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ท่าน ก็ยังปฏิบัติงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะคะ แล้วท่านก็ได้ไป เยี่ยมนะคะ เยี่ยมเพื่อนญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ได้ไปร่วม แสดงความยินดี กับเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ตอนนี้ท่านก็ได้เป็นนายอำเภอป้ายแดงนะคะ ก็ ท่านเป็นมานานหลายเดือนแล้วนะคะ ท่านได้ เลื่อนตำแหน่งเป็นนายอำเภอนะคะ มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าทีเนี้ย ท่านทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ยังไม่มีโอกาส ยังไม่มีเวลาว่างที่จะ ไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ เอฟ ซี ก็ช่วงนี้ถามว่างานที่กรุงเทพก็ ซาซาบ้างนะคะ เราก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็ได้ไปแวะดูสวนทุเรียน ได้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ทุกท่าน เราไม่ได้มีโอกาส ไปเนาะ เราติดงานอยู่ เราก็ช่วงนี้ก็ถือเป็นโอกาสนะคะ ที่ไป เยี่ยมผู้ใหญ่นะคะ เยี่ยมญาติ ที่ต่างจังหวัดนะคะ เอฟ ซี ก็ ท่านก็ได้มีโอกาส แวะ ไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนกันมานะคะ เอฟ ซี ก็มีการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันหลายๆอย่างนะคะ ก็ หลังบ้าน ได้ปลีกตัวกลับมาก่อนนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปร่วม ในงาน นะคะ ของเมื่อวานเนาะ ท่านก็ได้ส่งภาพมาให้เรา และเราก็จะได้ลงให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ว่า เอ่อ ท่าน เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยไหนนะคะ จะเรียกว่าเป็นการรวมญาติก็ได้นะคะ เราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยนะคะ เอฟ ซี
วันนี้ ได้เวลา พอสมควร เวลาสมควรได้มาแสดงความยินดีกับเพื่อนรัก สมัยเรียนมัธยมด้วยกันแล้วก็มหาวิทยาลัยด้วยกันรวมทั้งต่อสู้ในกิจกรรม มุ่งมั่นในการงานมาด้วยกันวันนี้เพื่อนได้เป็น นายอำเภอที่ เบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นบ้านเกิดของทนายสุรชัย ก็ถือโอกาสมาแสดงความยินดีกับเพื่อนซึ่งได้รับ ตำแหน่ง ใหม่เป็นนายอำเภอเบญจลักษ์หรือพ่อเมืองอำเภอ เบญจลักษ์ครับ ครับ ทนายเบิ้มสุรชัยชินชัย ซึ่งเป็นเพื่อนรักเรียนมัธยม ด้วยกันมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยกัน วันนี้เพื่อนรักได้มา ดำรงตำแหน่งอันสำคัญ เป็นผู้ปกครองพิทักษ์ ความสงบสุขให้อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นอำเภอบ้านเกิดของพวกเรา รวมทั้งเพื่อนบุญน้อมด้วยแล้วก็นายด้วยนะครับ ถือโอกาสแสดงความยินดีกับท่านนายอำเภอคนใหม่ซึ่งเป็นเพื่อนรักร่วมรุ่นกันมา ขอให้ท่านจงดำรงตำแหน่ง ใน นายอำเภอพานำความสงบสุขความร่มเย็นความพัฒนาบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของเราให้รุ่งเรืองไปขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานไปตลอดไปครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยต่อแล้วค่อย
เพื่อนรักครับ ท่าน ทนายสุรชัยชินชัยสำนัก ธรรมรังสีสำนักทนายความธรรมรังสี นะครับ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ เป็นเพื่อนรักที่เรียนมาด้วยกัน แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขหลายอย่างตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ก็รู้สึกว่าเราก็ได้วิชาความรู้ไปประกอบอาชีพต่างคนต่างทำมาหากิน ท่านก็เจริญรุ่งเรืองในสายของ ยุติธรรมนะครับ และก็การเมือง ผมก็มาตาม step ของราชการไทย นะครับ ว่ามาอยู่ในสายมหาดไทย ก็รู้สึกว่า ดีใจปลื้มใจมากที่วันนี้ท่านได้มา ให้ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นสิริมงคลในบ้านพักในอำเภอโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านมาก ขอให้ท่านและครอบครัวจงประสบสุขในชีวิตการงานครอบครัวเจริญรุ่งเรืองใน การทำงาน แล้วก็ เผื่อได้เป็นใหญ่เป็นโตใน ภายภาคหน้าก็คง เป็นเพื่อนที่ดีที่ไม่ลืมกันนะครับ ท่านเป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนทุกคนนะครับ ท่านสุรชัยชินชัยขอบคุณมากครับ ผมขอบคุณมากครับ
อ่า ขอบคุณครับครับ คุณนายก็
อืม
มีส่วนเกี่ยวพัน
อ่า
ในทางญาติ
ครับ
ญาติในที่นี้คือญาติของเพื่อน เอ่อแล้วก็เอ่อ ผมเองก็ไปเติบโตที่บ้านของคุณนายบ้านป้าของคุณนาย พ่อพันลบกับคุณแม่นั่นก็ไปเติบโตที่นั่นตอนเรียนมัธยมปลาย
อืม
ที่ศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นญาติที่อบอุ่นที่ หล่อหลอมแนวคิดหล่อหลอมให้ทนาย เบิ้มมีความกตัญญูรู้คุณ
อืม
คุณนายวิก็เป็นบุคคลที่ถูก เรารู้มาก
ครับ
เออ
แล้วก็เลยกลายเป็นญาติกันอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อีกคนก็คนจีบผู้พี่ทำงานรัฐวิสาหกิจ
เออ
อืม
โทรศัพท์
อืม
คนจีบน้องทำงานรัฐวิสาหกิจไปรษณีย์
อ่า
เออนี่รู้หมด
โทรคมนาคม
แฟนพันธุ์แท้
เออแฟนวันแท้เลย
เออ
เออ
อืม
เออ แล้วก็
แล้วเราก็มาเป็นเพื่อนกันเนาะ
อ่าเนี่ยรู้ส่วนภูนี่
มันก็เนาะมันก็
มันโลกเนาะ
ก็สนิทกันมากนะภูน่ะสนิทมากมากเลยเท่ากับบ้านหลังหนึ่งเลย
จอยกันมา
เออ
นะพอเพิ่มไป
มากมศห้า
วนเราไปเจอกันอีกครั้งที่ราม
อ่า
ก็เจอกันเราที่รามปั๊บแต่ก่อนดูเราก็เจอกันอยู่ครับมอเตอร์สามที่กรพ
ใช่ ที่เราบอก
นี้เพิ่มก็ไปวนไปเจอเราที่ราม
ที่ราม
เราเป็นประธานกลุ่มนักศึกษา
รามนี่อยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ
อ่า
พออุ๊ดขึ้นเราก็มาต่อ
อืม อื
เออ
ม
แล้วเขาก็จบเร็วเขาจบเร็ว
เราก็ จบไปก่อนเพื่อนเรา
จบก่อน
จบก่อนเพื่อน
ขึ้นจบก่อนเพื่อน
สามปีแล้วก็ไปต่อเหมือนกัน
จบ
ก็เรามากันทะลักเรามาถามว่าเพื่อนเบิ้มอยู่ไหนเพราะมันมีมันมีชิงชัยอยู่ตรงนี้สมัยก่อนใช่ไหมมันมีบ้านป้ายเราก็ถามหาเพื่อน
ไป เออ
เพื่อนเราอยู่ไหมไปถามหาก็ไม่มีใครรู้เนาะตอนนั้นเราอยู่กรุงเทพเนาะ
เออ
มันเป็นช่วงตั้งเนื้อตั้งตัวของเราอยู่กับน้องก็
ตอนอยู่กับ
มาแวะหาเนาะ
ตอนอยู่กับอุ๊ดเนี่ย
อืม
เรียนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันทำการเมืองด้วยกันอะไรด้วยกันตลอดเลย
หลายอย่าง ตั้งแต่สมัยคนเป็นชมรมอะไร
เออ
อืม
ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงกลางวัน ที่ท่านได้ไปแสดงความยินดีกับ ท่านนายอำเภอคนใหม่ของอำเภอเบญจรักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เอฟ ซี ก็คือท่านธนเดชพระอารักษ์นะคะ ท่านเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ตามภาพที่บรรยายไปเนาะ ตามคลิปวิดีโอนะคะ ที่ท่านส่งมาให้หลังบ้านนะคะ ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะของ การทำงานของทนายสุรชัยชินชัยนะคะ ก็เป็นการพบปะเพื่อนนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียน ก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะคะ ทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะคะ ต่างภาระต่างหน้าที่เนาะ แล้วก็ทุกคนก็มีงานแยกย้ายออกไปเอ่อ ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็ คือท่านทนายสุรชัยเนี่ยก็ทราบข่าวว่า ท่าน ธนเดชนะคะ ได้เป็นนายอำเภอมานานหลายเดือนแล้ว แต่ก็ไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาส ก็ช่วงนี้มีเวลาแล้วก็มีโอกาสก็ได้ได้แวะแสดงความยินดีนะคะ หลังบ้านทนายลุงพลก็ขอ เอ่อแสดงความยินดีกับท่านธนเดชพระอารักษ์ด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ที่บ้านท่านนะคะ ก็เป็นธรรมชาตินะคะ หลังบ้านเห็นก็คือ ไปที่บ้านไปเห็นบรรยากาศแล้วนะคะ แต่ไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานนะคะ ต้องต้องเดินทางกลับมาก่อนนะคะ เอฟ ซี วันนี้ ก็ คลิปนี้นะคะ หลังบ้านก็ จะขอลงไว้แค่นี้เป็นภาพบรรยากาศที่ท่านทนายสุรชัยชินชัยร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนรักนะคะ เอฟ ซี ในการได้รับตำแหน่งใหม่ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะลงไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ